CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับ กับวิธีการแก้ปัญหา Nvidia Control Panel ไม่มีเมนู Display ในโน้ตบุ๊กครับ เรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตของช่อง Catch5 เลยนะครับ เพราะบางคนนะครับดูในเรื่องของการตั้งค่า Nvidia Control Panel แล้ว พบว่า เอ๊ะ ในส่วนของ PC เนี่ยมันจะมีนะครับ ในส่วนของโน้ตบุ๊กมันไม่มี Display พี่ก๊อฟก็เคยทำคลิปแนะนำไปแล้ว แต่ก็มีน้องถามว่าพี่ทำยังไงให้มันมีอยากจะตั้งค่าในส่วนของตัว Display ในโน้ตบุ๊กครับทำยังไงนะครับ พี่ก๊อฟก็เลยไปหาช่องทางหรือหาวิธีมา พบแล้วครับว่าวิธีการใช้งานนั้นผ่าน NVIDIA App ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งค่ายังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งค่าเมนู Display ในโน้ตบุ๊กกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการแก้ปัญหา Nvidia Control Panel ไม่มีเมนู Display ในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดในตัวของ Nvidia Control Panel นะครับเนี่ยฮะในโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเจอเมนู 2 เมนูก็คือ 3D กับวิดีโอนะครับแต่น้องก็บอกว่าพี่ใน PC เนี่ยมันมี Display ใช่ไหมก็แน่นอนเพราะ PC เนี่ยมันต่อหน้าจอไงมันก็จะมี Display แต่โน้ตบุ๊กมันไม่มีนะครับก็คือถ้าเกิดใครอยากจะมีก็ต้องต่อ Display ออกไป เพราะว่าคำว่า Display ก็คือมอนิเตอร์ในการปรับหน้าจอใช่ไหมครับแต่น้องบอกว่าอยากจะปรับแบบพี่ก๊อฟทำยังไงได้บ้างไหมมีวิธีอย่างอื่นได้ไหมนะครับทำให้เราสามารถปรับในตัวของ Display ของโน้ตบุ๊กได้ไหมอ่ะต้องบอกว่าไปศึกษามาแล้วทำได้ครับโดยการใช้งานผ่านตัวนี้ครับ NVIDIA App ครับ NVIDIA App พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ NVIDIA App ตรงนี้นะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดนะครับกดลิงก์ด้านล่างกดในส่วนของเข้ามาหน้านี้นะก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้วิธีติดตั้งนะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอีกลิงก์หนึ่งก็คือการติดตั้งนะก็คือต้องบอกว่าตัว NVIDIA App เนี่ยก็คือจะรองรับกับ Windows 10 หรือ Windows 11 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวรุ่นของตัว GPU เนี่ยก็จะบอกเนี่ยฮะรุ่นไหนที่ support นะก็คือรุ่นนี้นะครับตามนี้นะถ้ารุ่นที่การ์ดจอไม่ support ก็คือไม่สามารถติดตั้ง NVIDIA App ได้นะครับก็คือต้องเป็นรุ่นที่ support ด้วยนะครับเอาล่ะเมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้นะครับให้กด NVIDIA App ขึ้นมา เมื่อเข้ามาในส่วนของ NVIDIA App แล้วนะครับให้มาที่หัวข้อระบบครับระบบนะครับตรงนี้ระบบนะกดเข้าไปครับที่รูปคอมนะจากนั้นมาที่หัวข้อจอภาพ Display เห็นไหมนะครับมาที่หัวข้อโหมดของ G-Sync นะครับตรงนี้ G-Sync นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับมันเปิดเป็นอัตโนมัตินะครับให้เปลี่ยนนะครับกดตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น NVIDIA นะครับ GPU นะครับ NVIDIA GPU ตรงนี้นะครับแล้วกดนำไปใช้อย่างนี้นะกดอย่างนี้นะ NVIDIA GPU แล้วกดนำไปใช้ปึ๊บจากนั้นรอสักครู่นะ กดใช่ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชันคุณสมบัติ Display แล้ว กลับมาดูที่ Nvidia Control Panel เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม Display มาแล้วเห็นไหมนี่มาแล้วเห็นไหม นะครับ นี่เลยครับ เปิดฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้ฟังก์ชัน Display ได้แล้ว อย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ได้เลยนะครับ นี่คือการเพิ่มนะครับฟังก์ชัน Display นะครับในตัวของคนที่ต้องการใช้ในงาน Nvidia Control Panel บนโน้ตบุ๊กนะเนี่ยครับไปเปิดตามนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ ปิดได้เลย ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าพอใช้ฟังก์ชันนี้แล้วก็กด Restart สักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเปิด Nvidia Control Panel ก็จะเจอตัวเมนู Display แล้วนะครับ หรือจะใช้ผ่าน NVIDIA App ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือใครที่อยากจะมีฟังก์ชัน Display นะครับบนโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ